คมหอกและโล่แห่งอธิปไตยไทย
ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใคร
F สิบหก Fighting Falcon คมหอกและโล่แห่งอธิปไตยไทย
F-16 ได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนในสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกองทัพอากาศได้ส่งฝูงบิน F-16 ขึ้นปฏิบัติการตอบโต้ฐานที่ตั้งอาวุธหนักของฝ่ายตรงข้ามที่ยิงเข้าใส่พื้นที่ของไทย F-16 Fighting Falcon เขี้ยวเล็บหลักแห่งน่านฟ้าไทย เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon หรือในนามของกองทัพอากาศไทย คือเครื่องบินขับไล่แบบที่ สิบเก้า บขสิบเก้า ถือเป็นกำลังหลักในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางอากาศมาอย่างยาวนาน ด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยม และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ทำให้ F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ สมรรถนะสูงที่สำคัญยิ่งของกองทัพอากาศไทยจบจนปัจจุบัน สู่ยุคใหม่แห่งพลังทางอากาศ กองทัพอากาศไทยได้เริ่มนำเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าประจำการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภายใต้โครงการ พิสนเรศวร ซึ่งเป็นการจัดหาอากาศยานรบสมรรถนะสูงจากสหรัฐอเมริกา เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และตอบโต้ภัยคุกคามในยุคนั้น โดยมีการทยอยจัดหาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เข้าประจำการในฝูงหลัก ทั้งที่กองบินหนึ่งนครราชสีมา และกองบินสี่ตาคลี ซึ่งต่อมาเครื่องบินบางส่วนยังได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ หรือ Midlife Update เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธที่ทันสมัย และปฏิบัติภารกิจได้ซับซ้อนยิ่งขึ้น ปฏิบัติการนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของ F-16 ในฐานะเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สามารถหยุดยั้งภัยคุกคามได้อย่างเด็ดขาดและแม่นยำ เป็นทั้งคมหอกในการโจมตีเป้าหมายสำคัญ และเป็นโล่ที่คอยป้องปรามและคุ้มกันกองกำลังภาคพื้นดิน และประชาชนชาวไทย แสดงให้เห็นถึงเจตนาอันแน่วแน่ในการพิทักษ์อธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง ขอเป็นกำลังใจให้กับรั้วของชาติและผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทุกท่าน